เรื่องเล่าเด็กหลังวัดตอนเวลาธรรมจิตเสื่อมจิตตกต้องรีบแก้หลวงตามหาบัวแนะนำวิธีแก้จิตเสื่อมสมาธิเสื่อมสวัสดีครับคุณผู้ฟังจิตเสื่อม คือจิตของผู้ที่มีความชำนาญในสมาธิแล้วจิตกระทบผัสสะบางอย่างจิตไม่สามารถน้อมเพื่อเข้าสมาธิอย่างเดิมได้จิตก็จะปรุงแตง่งจนเอาไม่อยู่ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเอากรรมฐานอะไรมากำกับจิตก็ไม่เชื่อฟัง แทนที่จิตจะน้อมความสงบกับมีแต่เรื่องปรุงแตง่งเมื่อปรุงแต่งมากมันไม่ใช่ปรุงเป็นไปเพื่อความสุขแต่เป็นไปเพื่อทุกข์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเติบโตก้าวหน้าพัฒนาคือความเจริญการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ไม่ดีหรือสูญเสียชำลุดสุดโทมคือความเสื่อมเมื่อกุศกจจลจิตเจริญอกุศลจิตก็จะเสื่อมเมื่อกุศกจจลจิตเจริญกุศลจิตก็เสื่อมเช่นกันเพราะจิตตั้งมันยึดมันอยู่กับธรรมอันจเจริญหรือเสื่อม ทำอันเจริญหรือเสื่อมและความเจริญหรือความเสื่อมแห่งธรรมนั้นๆย่อมปรากฏกับจิตเป็นจิตอันเจริญหรือเสื่อมทำอันเจริญหรือเสื่อมนั้นๆเหมือนน้ำใสๆที่เจือแต่งใสสีแดงน้ำที่เคยใสยๆก็จะกลายเป็นน้ำ ที่มีลาขีสีแดงฉันนั้นเวลาธรรมวันนี้เรามาฟังหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีสแสดงพระธรรมเทศนาะแนะนำวิธีแก้จิตเสื่อมสมาธิเสื่อม หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเล่ามาฟังพร้อมกันนะครับนี่ละไอ้ที่อ่านแต่จองเรื่องราวที่เดีนยามาสอนเป็นสแก่หมู่เพื่อนนี้เนื่องจากว่าจิตเรานี่เสื่อมไปริญที่แรกก็แน่น้ามั่นคงแต่เราไม่รู้จักวิธีรักษาเพราะสิ่งไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยเป็นก็ไม่รู้จักไม่รู้จักวิธีรักษา ก็เผลอตัวไปบ้างนอนใจไปบ้างทีนี้จิตเวลาได้เสื่อมเสื่อมหมดเนื้อหมดตัว <c oughs> ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลยทั้งๆท,ที่เวลาจเจริญนี่จิตนี่แม้เป็นเพียงสมาธิก็เป็นเหมือนภูเขาทั้งลูกมันแน่นหนามั่นคงรู้เด่นอ,อย่างนั้นตลอดเวลาทีนี้เราไม่รู้จักวิธีรักษา แล้วจะทําอะไรอะไรก็เพราะไม่รู้จักวิธีรักษาว่างั้นเถอะอะมันก็ปล่อยตัวได้ปล่อยไปเพราะจิตก็เสื่อมพอเสื่อมแล้วพลิกกลับใหม่ไม่ได้เลยพอเริ่มรู้ว่าจิตเข้าสงบได้บ้างไม่ได้บ้างเท่านั้นก็นเล้งใหญ่กันเลยจะแก้กันให้ตกแก้ไม่ตกผลสุดท้ายหมดทั้งตัวเหลือแต่อีตาบัวเท่านั้น่ะ ที่เคยเป็นมาแล้วให้ตา่ังหลายจำไว้จิตเสื่อมไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะพระโคสิกัดท่านฆ่าตัวตายเพราะจิตเสื่อมเข้าท่านเรียกว่าฌานฌานคือความเพ่งแพ่งก็คือเรื่องสมาธินั่นแหละเสื่อมห้าหนหลุผลที่หกทนไม่ไหวแล้วเลยคว้าม,มีสโกนมาเฉือนคอตัวเองคือความทุกข์นั่นแหละ ข้าเสื่อมสมาธิเสื่อมเมื่อไรมันเป็นทุกแสนสาหัสนะถ้าผููยังไม่เคยได้สมาธิมาก่อนเหมือนตาสีตาสาเขาอยู่ตามท้องนาหาอยู่หากินมีเงินติดตัวเก้าบาทสิบาทเขาอยู่ได้สบายนะแต่เราที่ <c oughs> อุตส่าห์พยายามค้นหัวหาเงินมาได้เป็นล้านล้าน <c oughs> แต่ไม่รู้จักวิธีรักษาจับใจ่ายใช้สอย ไปในเหตุต่างๆที่จําเป็นหรือไม่จําเป็นหรือจ่ายไปเรื่อยๆสุดท้ายเงินเป็นล้านๆก็ชิบหายล่มจมลงไปไม่มีอะไรเหลือแม้จะมีเหลืออยู่ในบ้านในเรือนหรือในธนาคารเป็นหมื่นเป็นแสนบาทจิตใจไม่ได้อยู่กับเงินหมื่นบาทแสนบาทในธนาคารเลยมันวิ่งไปอยู่กับ เงินเป็นล้านล้านที่ร่วมจมไปด้วยเหตุต่างๆนั้นเสียหมดนี่แหละที่ทำให้เสียใจเนี่ยเียเงินมีตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ได้เป็นมีความสุขเหมือนตาสีตาสาที่อยู่ในท้องนาน,นั่นเลยนะเพราะจิตมัน <c oughs> ไปหมุนอยู่กับเงินที่หายไปเสียไปอยากได้กลับคืนอยากได้กลับคืนอยากได้เท่าไร่ไมนกร่ไ้ยิ่งเป็นถูกมากทูกมากทีเดียว นี่ละกิจที่เจริญแล้วเสื่อมแปลนความทุกแสนชาติผมได้ผ่านมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีกับห้าเดือนผมไม่ลืมนะเจริญเราพยายามเจริญไปตั้งสติตั้งแล้วหยุดไม่ถอยแต่ขาดคำบรีกรรมตั้งสติจ่ออยู่กับความรู้ความรู้แล้วมันเผลอไปได้เผลอไปได้นะแล้วก็จ่ออยู่สิบสี่สิบห้าวัน จเจริญขึ้นถึงขั้นแน่นหนามัน่นคงอยู่ได้เพียงสองคืนหรือสามคืนเป็นอย่างมากพยายามดันกันไว้ไม่ลงทีนี้มันเหมือนกลิ้งครบกลงจากจอมปวกนั่นแหละทับหัวเราไปเลยกำลังของครบกหนักขนาดไหนหัวเราไม่พอทับหัวเราไปนั่น โอ้นี่เสื่อมแล้วเต็มเนิดเต็มเต็มที่เต็มฐานแล้วพยายามไปเอาเปลีงยครอบขึ้นมาอีกนี่แหละคือความเพียรตั้งสติตั้งอาถินนูนไปได้ส <c oughs> ิบสี่สิบห้าวันเท่านั้นอยู่ได้เพียงสองสามคืนห้ามยังไงก็ไม่อยู่เปลีต่ตูมทับหัวเราไปอย่างนี้เป็นเวลาปีหนึ่งกับห้าเดือนนี่เนี่ยเพื่อให้คัน เป็นคติตัวอย่างแก่ท่านตั้งหลายที่ภาวนาแล้วให้รักษาให้ดีอย่าให้เสื่อมได้นะนี่เป็นตัวอย่างอันดีคิดดูพระโคติกัดชานท่านเสื่อมห้าผลผนที่หกคว้ามีโกนมาเฉือนคอตัวเองเลยนี่แล้วพูดย่อๆซะก่อน <c oughs> ก็พอทนทุกข์ไม่ได้มันทุกข์มากจริงๆเสียดายกิจที่เสื่อมไปแล้วท่านบำเพ็ญไปก็ขึ้นอย่างว่านะ แล้วเสื่อมลงไปเสียเสื่อมลงไปเสียเสื่อมลงไปทีไรกองไฟมาเผาหัวฮา <c oughs> เวลาลมเย็นสบายไม่มีเลยตลอดเวลานี่ท่านเป็นเพียง 6, หกห้าหนกี่ท่านเสื่อมห้าหนสมาธิเสื่อมหรือว่าฌานเสื่อมในตำราท่านบอกว่าฌานเสื่อมแต่ฌานกับสมาธิ ฌานก็คือความเพ่งลงเพ่งลงในจุดสมาธินั่นแหละมันพูดกับมันก็เป็นไยโพธใช้แทนกันได้อยู่เพราะถึง 5, ห้าหนหนที่หนี่ก็เอามี่โกนมาเฉือนคอแต่ท่านมีนิสัยนะอืมีนิสัยวาสนาพอมีเชื้อดคอเจ้าของเลือดก็ฉุดออกมาเท่านั้นแนะ่ะท่านมองดูเลือด ท่านเลยปรงธรรมสังเวชในนั้นพิจนารณาเลือดตัวเองแต่ขณะนั้นยังไม่ตายพิจนารณาในขณะนั้นเลยบานรู้เป็นบาลานขึ้นมากับกองเลือดของตอนนั่นแหละนี่นี่พระโคติกัดไอ้เรานี่ในปีหนึ่งกับห้าเดือนจเจริญแล้วเสริมสายกันขึ้นไปสิบห้าสิบสี่ห้าวันแล้วอยู่ได้สองสามคืนจเจริญ แล,แล้วเสื่อมลงไปหมดหมดหมดให้ปีกับห้าเดือนจึงต้องได้มาพินิจพิจารณาอีกดีอย่างหนึ่งคือจิตใจไม่ถอยบึกบืนอยู่เช่นนั้นแล้วก็มาพิจารณาทบทวนหาเหตุหาผลเราทำความภาคเพียนนี้สิบสี่สิบห้าวันแต่ละครั้งนี้ครั้งนี้แทบเป็นแทบตายทัานขึน้นไปได้รับความสงบเย็นเพียงสามคืนสองสามคืนเท่านั้น นี้ยเอาไฟเผาลงไปตั้งแต่นั่นแหละจอมปวกนั่นแหละครกปิ้งลงจอมปวกทะลุถึงที่นี่เป็นเพราะเหตุไรนะ <c oughs> เราก็ทํามานี่เป็นเวลานานแล้วก็เป็นอยนู่อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรเลยนี่อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ใช้คําบริกรรมติดกับใจของเราก็ได้ เป็นแต่เพียงกำหนดสติลงที่จิตมีเวลาเผลอได้เป็นความพินิจพิจารณาให้ควรนี่ก็ลงใจเลยทีเนี้ยเอาละคราวนี้จะเอาคำบริกรรมติดกับจิตแล้วสติติดแนบเข้าไปไม่ยอมไม่เผลอเอามันจะเจริญไปยังไงให้เจริญจะเสื่อมไปไหนให้เสื่อมเราไม่เป็นอารมณ์กับความเสื่อมและความเจริญของใจแต่เราจะสนใจกับคําว่า คำบุิกรรมแต่เราชอบคำบุิกรรมคือพูดโถเราจะเอาคำบุิกรรมติดคำบุิกรรมกับสติเนี่ยสติติดแนบกับคำบุริกรรมคำบุิกรมร,กรมติดแนบกับใจนี้โดยไถ่เดียวโดยไม่เผลอเนาะมันจะเสื่อมไปทางไหนให้รู้เขานี่แหละวะพิจารณาทบทวนลงไปเรียบร้อยลงกันละที่นี่เป็นอันว่าเราจะต้องบริกรรม มีคำมือกรรมติดกับใจของเราและมีสติติดแนบอยู่ก,กับใจไม่ยอมให้เผลอไม่กำหนดวันคืนปีเดือนจนกว่าว่าเหตุการณ์มันจะลีคกายออกแบบไหนควรเผลอแบบไหนไม่เผลอแบบไหนนั่น,นเราจะปฏิบัติตามเหตุการณ์นี้ต่อไปแต่ในระยะน,นี้จะไม่สติเผลเอไปนั่งขาด <c oughs> ในระยะที่ตั้งรากตั้งฐานเบื้องตน้นจนกว่าจะเห็นผลของการ บุริกรรมด้วยสตินี่อย่างชัดเจนจๆแล้วการเปลี่ยนแปลงอะไรค่อยพิจารณาตามเหตุการณ์ทีนี้ลงใจเอาละทีนี่เราจะเอาคําบุริกรรมคือพุโทโธพุโทโธนี่ติดกับใจจะไม่ยอมให้เผือด้วยสติของเราตั้งเพราะนี่แต่นิสัยเราเราพูดได้ชัดเจนเลยว่านิสัยนี่กิ่งจังมากนะพอลงตัวแล้วทีนี่ก็ลงละที่นี่ เหมือนกับว่านั่งมวยจะต่อยกันพอะระฆังดังเป่งทั้งนั่งมวยก็ซัดกันเลยอันนี้ลงใจแล้ว้อยแล้วเอาละที่นี่นะจะเผลอไปไม่ได้แล้วนะมันกิกครมวิกรรมคือพุทโธติดปั๊บสติสติดปั๊บเลยที่นี่ไม่ยอมเผลอไปไหนเลยตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไม่ให้เผลอเลยแม้ขณะนดเดียวว่ายอมไม่เผลอทุกมากไหมเรื่องทุกมากที่สุดคือบางครับติดด้วยสติ นี่แหละคือการาประกอบความเพียรด้วยการบังคับบัญชาจริงๆไม่ยอมไม่เผลอเลยเอาทั้งวันอยู่อย่างนั้นวันแรกนี่เหมือนอกจะแตกนี่ที่ได้พูดให้ฟังชัดเจนว่า <c oughs> สังขารคือความชีดความปรุงออกจาก <c oughs> อันนั้นแะที่ว่าเป็นสมุทยัยออกจากอวิชชาอวิชชาปจิยาสังขารา อวิชานหนุนใจออกมาหนุนสังขารออกมาให้ขี้ในปรุงทางสังขารก็อยากชิดอยากปรุงทางําบริกรรมก็บริกรรมไม่ถอยสติก็ติดแนบไม่ยอมไม่เผลอทางนั้นก็ดันขึ้นมาอยากชิดอยากปรุงทางนี้ก็บงังคับกันไว้เหมือนกับว่ามีช่องเดียวช่องนี้ตะก่อนสังขารมันเคยเกิดมันเคยออกช่องนี้ช่องนี้คราวนี้เอา ธรรมะคือพุโทโธไปอุดช่องสติตีตาเข้าไปนั่นเลยไม่ยอมให้ออกเอาสติทำกับกรรมือกรรมปิดช่องที่สังขารเคยเกิดขึ้นมาเคยปรุงขึ้นมาตลอดทั้งวันวันนั้นเหมือนอกจะแตกนะนี่ชัดใจเกนมากเราะจะของทำเองคือมันดันมันอยากชีดอยากปุงดันเท่าไหร่ก็ไม่ยอมให้ชีดไอ้มีแต่ทำ คำปรุงความปรุงก็คือเป็นความปรุงได้แก่งานของธรรมไปเสียคือพูโทโธพุโทโธเรียกว่างานของธรรมความคิดความปรุงของจิตสมุทยัยเป็นเรื่องของมันไปล้วนๆความคิดปรุงทางด้านธรรมะก็ได้แก่พุโทโธปิดท่องสติติดแนบอยู่นั้นวันแรกเมื่อนอกจะแตกหรือไม่ยอมให้ชิดไปเลยนเอากันถึงขนาดนั้นนะไม่ยอมให้ชิดออกมาได้เลยมีแต คบริกรรมกับสติติดก,กันตลอดวันนั้นยอมรับว่าเหมือนอหนกจะแตกแต่ไม่ยอมเผลอ <c oughs> จนกระทั่งห <c oughs> ลับตื่นขึ้นมาซัดกันอีกแบบเดียวกันเองพอวันที่สองรู้สึกว่าค่อยเบาลงหน่อยความคิดความปรุงไม่รุนแรงเหมือนอย่างวันแรกวันที่สามนี่ไม่เผลอทั้งนั้นนะเนี่ยไม่เผลอเลยไม่ยอมให้เผลอเลยวันที่สามลงไปค่อยเบาลงเบาลง ความคิดความปรุงที่ดันออกมาเพื่อจะคิดจะปรุงตามความเคยชินของมันละแก่สังขารสมุทยัยแล้วค่อยเบาลงทั้งนี้ก็นหนักเข้าเรื่อยเห็นว่าได้ผลเอาเบาลงเบาลงจิตค่อยมีความสงบเย็นเย็นเข้าไปเย็นเข้าไปสติแนบแน่นอยู่ตลอดเวลาพุโทโธปิดกำนันจนกระทั่งจิตมีความสงบเย,งเย็นลงไปเย็นลงไปที่นี่พอถึงที่ ของจิตที่จะโปรงวางได้แล้วเป็นระยะระะกีก้อสงบเข้าไปนั่นบริกรรมพุทโธพุทโธติดตามไปเลยไปถึงขั้นที่จิตเข้าสู่ความสงบแล้วบริกรรมพุทโธไม่ได้เลยหมดปรุงพุทโธปรุงอะไรก็ไม่ออกเลยนี่เรียกว่าจิตเข้าสู่ความสงบแล้ว <c oughs> ทีแรกเราก็ชักงงมันกันถึงงงก็ไม่ยอมไม่เผลอใหะทาไมเราบริกรรมคํา พุโทโธพุโทโธมาขนาดนี้แล้วทำทำไมวันนี้ทําไมจึงบริกรรมไม่ออกนึกบริกรรมยังไงก็ไม่ปรากฏอะไรทำยังไงที่นี่ก็ตัดสินกันในขนาะนั้นเลยเอาบริกรรมไม่ได้ก็ไม่ต้องบริกรรมให้สติจับอยู่กับจิตที่ละเอียดสุดเวลานั้นมันจิตที่พักตัวให้จับสติเอาสติจับไว้ตรงนั้นแทนคําว่าพุโทโธพุโทโธจ่ออยู่นั้น นี่พอได้จังหวะแล้วจิตก็ค่อยคลี่คลายออกมาเดี๋ยวมันถอนออกมาเหมือนเด็กตื่นนอน <c oughs> พอคลี่คลายออกมาพอรละลึกทำบริกรรมได้แล้วเอาบริกรรมเข้าไปปั๊บปรากฏปรากฏบร,ร,ริกรรมต่อเลยเอานั่นจิตที่สงบนานอยู่นะปรุงไม่ได้เลยนี่เรียกว่าสงบแล้วนั่นผลแห่งการไม่เผลอสติ <c oughs> ด้วยคำบริกรรมภาวนาในเบื้องต้นที่เราภาวนาซึ่งยังไม่ได้หลักได้ฐานจำให้ดีนักปฏิบัติทั้งหลายนี่ได้เป็นพยานเป็นอย่างดีแล้วพอจากนั้นมาก็พอบริกรรมไปเรื่อยๆไม่ถอยนะเผลอไม่ให้เผลอเลยจนกว่าเหตุผลกลไกที่จะควรเผลอได้เมื่อไหร่มันก็จะเป็นไปเองแต่ะยานี้จะเผลอไปไม่ได้มีแต่ไม่เผลอไม่เผลอตลอดเลย จีก็ค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้วก็ลงสงบอย่างว่านั่นเนี่ยพอเข้าสู่ความสงบบริกรรมพุโทโธไม่ได้เลยเอาไม่ได้ก็อยู่นั้นปฏิบัติตามเดิมที่เคยปฏิบัติมาแล้วเรื่อยๆจีก็ค่อยก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปแน่นามั่นคงขึ้นเรื่อยๆทีนี้พอถึงขั้นที่ว่าเคยเคยเสื่อมเคยเสื่อมถึงนี่แล้วเอา้า <c oughs> อยากเสื่อมให้เสื่อมไปเคยความเสื่อมความเจรินนี่ เราได้รับกองทุกข์เจ้ามันพอแล้วถึงจะไม่ให้เสื่อมเท่าไรมันก็เสื่อมต่อหน้าต่อตาอยากเจริญเท่าไหร่มันก็ไม่เจริญเรานี่ปล่อยทั้งความเสื่อมความเจริญแต่คําว่าพุทธโธเป็นกรรมบริกรรมกับสตินี้จะไม่ยอมปล่อยเอาอย่างนั้นตลอดแลวต่อไปมันเข้าสู่ความละเอียดแล้วหยุดนิ่งเหมือนกันบริกรรมไม่ออกเป็นลําดับลาดาไปที่จิตละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแล้วควรที่จะเสื่อมไม่เสื่อม ไม่เสื่อมกันหนุนกันเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย,เลยจึงแน่ใจว่าจิตนี้ขาดกรรมวิกรรมและขาดสติสติเผลอไปในระยะใดระยะหนึ่งจนได้จิตของเราจึงเสื่อมได้ตั้งปีหนึ่งกับห้าเดือนเทาานี้ไม่เสื่อมมันแน่ใจเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นามันคงขึ้นไประดับเรื่องสติหนุนตลอดจนกระทั่งจิเข,ข้าวข้าสู่สมาธิแน่นามันคงป๋งป๋งเลยทีนี้ เปือก็ไม่ถอยเพราะมันเข็ดลาบปอแล้วนี่ถ้าว่าจิตของเราเสื่อมเหล่านี้เราต้องตายนั่นมันก็วิ่งใส่พระโคติกัดแล้สิเพราะเข็ดลาบเหลือประมาณเรื่องแบบกองทุกเวลากิจเสื่อมนีม่ทุกมากที่สุดนะอืย่างที่เคยพูดให้ฟังเขามีเงินมีทองอชาวไร่ชาว,ชว,ชว,ชวนา,วนามีเก้าบาทที่บาทเขาไม่ทุกนะเศรษฐีที่ล่มจมด้วยเหตุ การในอันใดอันหนึ่งเท่านั้นแล้วเงินแม้จะเหลืออยู่ในครังหรือในบ้านเป็นแสนแสนก็ไม่มีความหมายอันนี้ก็มันกันกีดก้องเราไม่มีความหมายเช่นนั้นเป็นทุกมากที่สุดกีดเสื่อมทุกมากที่สุดผมไม่ลืมเลยเลพราะฉะนั้นพอก้าวขึ้นค่านนี้แล้ว <c oughs> ผูกขาดกันเลยเจ้าว่าอา้าวถ้ากิดเรายังเสื่อมคราวนี้แล้วเราต้องตายปแป้นอื่นไปไม่ได้เราทนทุกข์กับความ เสื่อมจะ,จะเดินของกิจนี้มาเป็นเวลาน,านานแล้วคราวนี้จะเสื่อมมาไ,ไ้ตั้งหลักได้แล้วทีนี้ยิ่งหมุนจี้จี้เลยเช็ดหลับหมุนกันเข้าหมุนกันเข้านี่แหละการมันตั้งใจเป็นอย่างนี้จากนั้นกับมันก็เป็นเรื่องพิเศษไปฟาดจะนั่งหามรุ่งหามค่ําไปเลยนะตลอดรุ่งตลอดรุ่งตั้งแต่ยังไม่มืดบางคืนจนกระทั่งสว่างเป็นวันใหม่ขึ้นมาเก้าคืนสิบคืนแต่แต่ไม่ได้ติดกันทุกคืน เว้นสองคืนบ้างสามคืนบ้างเอาจิตจนสงางงามขึ้นแล้วออกอุทานในตัวเองว่าที่นี้จิตไม่เสื่อมไม่เสื่อมเลยเห็นกองอจัจจาร์แล้วนี่ถึงไม่เสื่อมก็ก็ไม่นอนใจบางทับกันอยู่ตลอดเวลานี่แหละเรื่องการเอาจริงเอาจังเป็นอย่างนี้ขอให้ท่านทหลายจำเอาอจริงจริงๆนะเช่นว่าว่าตั้งสตินี้ก็บอกว่าเอานาทีนี้มา เหมือนกับว่ารักกังดังเป่งนั่นหลักฟัดกันแล้วนะไม่ยอมไม่เผลอเลยเอาจริงเอาจังก็ได้ผลเป็นที่พอใจขึ้นมาดังตี่มาเล่าให้ฟังเรื่องสติเ,ออเรื่องจิเลสเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <c oughs> ถ้ามีววายวิธีการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทําไม่ได้นี่แหละให้สติเป็นสําคัญนะการตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสําคัญแล้วจิตมี ป็นสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี้เผลอไม่ได้นะอืจิตมีความแน่นหนามันคงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์แต่ก่อนมันหิวโหยอยากชิดนั้นชิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยหนาอารมณ์เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแง่ใดมุมใดก็ตามมันทะเลทไหลไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสียมันไม่ทํางานให้ ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทํางานอะไรมันก็ทําทําไม่ตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลาดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วชอบฝากกดซับสไคร์กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ